สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพของสบู่สมุนไพรนาคารากันนะคะว่าเขาสามารถที่จะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนเพราะว่าแค่เตยพูดแค่เตยบอกเนี่ยหลายคนก็คงไม่เชื่อกันถูกไหมคะงั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันไปเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะคะเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่ะตัวนี้คือสบู่สมุนไพรนาคารานั่นเองค่ะในหนึ่งก้อนเนี่ยบอกเลยว่าประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากมายหลายชนิดเป็นสมุนไพรที่ดีต่อผิวเป็นอาหารผิวล้วนๆเลยค่ะโอเคค่ะงั้นเตยไม่รอช้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยดีกว่าว่าเขาจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนไปเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบด้วยการใช้เครื่องสำอางกันน้ำนะคะ เขียนที่หน้าเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆล้างทีละครึ่งหน้ากันค่ะ สบู่สมุนไพรนาคารานะคะ สามารถที่จะใช้ได้กับทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำใช้ได้หมดเลยค่ะ ยิ่งช่วงที่เป็นสิวอักเสบที่หน้าหรือที่หลังยิ่งใช้ดีเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เตยล้างออกครึ่งหน้าเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะ บอกเลยว่ารอบเดียวอยู่ค่ะ ล้างเครื่องสำอางกันน้ำออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ และนอกจากทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแล้วนะคะ เขายังช่วยบำรุงในตัวด้วยค่ะ ให้ผิวของเราเนี่ยดูนุ่มดูสดใสค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็เห็นกันแล้วนะว่าประสิทธิภาพของสบู่สมุนไพรนาคาราเนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดได้หมดจดได้ล้ำลึกขนาดไหนนะคะเน้นย้ำมาด้วยค่ะว่าขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดใบหน้าไม่เกลี้ยงพอเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็เป็นสิวผิวพังตามมาค่ะถ้ายังไม่เจอผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ถูกใจนะคะลองใช้ดูค่ะกับสบู่สมุนไพรนาคาราค่ะรับรองว่าใช้แล้วติดใจแน่นอนค่ะ